สวัสดีครับพี่น้องพบกับบ่าวบึงกาฬนะครับมื้อนี้ บ่ได้อยู่ไต้หวันเลยเด้อครับ มื้อนี้อยู่ไทยเฮานะครับคือมื้อนี้นะครับคือผมจะพาเมียผม มาไหว้พระนะครับคือสองคนเฮาเนี่ยมักเฮ็ดบุญไหว้พระนะครับผม ก็เลยต้อง สิพามาเขาวัดเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับว่ามัน ทางเขามันอยู่จังไดนะครับคือ นี่นะครับถ้าออกจากบึงกาฬเข้ามาเนาะพี่น้องนะครับมันสิอยู่ ไกลอยู่เด้นะครับจากบึงกาฬวัดอาฮงศิลาวาสนะครับ เราก็สิมา ไหว้พระกัน เสร็จแล้วทางเข้าเท่า
โอ้นทางคน
โอ้บ่ได้มาโดนแล้วลืมหลังนะ นี่แหละครับวัดอาฮงนะครับมันก็จะมี
เอกลักษณ์คือ
มีก้อนหินหลาย
ก้อนหินอยู่หน้าวัดก้อนหิน
แล้วก็สะดือแม่น้ำโขงเดี๋ยวพาไปเบิ่งสะดือแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวเขาวัดกันก่อนนะถือกล้องถ่ายเนี่ยเดี๋ยวพาเมียกันไปพี่น้อง บ่ได้มาโอ้ เกือบ2 ปีแล้วครับบ่ได้มาเนี่ยนะครับโอ้คือมีทหาร
ทหารตะเวนชายแดนมั้ง
แม่นวะ เราให้เที่ยวบ่ล่ะ
คือเรามาเที่ยว
ว่าไป ตกใจ ทหารบ่ คำว่าวัดก็บ่มี อีหยังมากมายครับทุกคนอย่างลานจอดรถก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ นะครับหมู่เจ้าก็สิมาจอดรถกันอยู่นี่เท่ากัน ทางในก็จอดได้คือกันนะครับ
แมน
พญาหยัง พญานาคล่ะ
พญานาคเก้าเศียร
เก้าเศียรว่าซั่น สามารถไปมากราบไหว้สักการะได้นะครับ ผู้ใดเฮาที่เข้าไปไหว้ พระพุทธรูปอยู่ใน กุฏ ในหยัง คือเขาศาลาเนาะ
ไม่โบสถ์
ในโบสถ์เพิ่นพุ่นแหละ โอ้ยบ่ได้
วังปู่พญานาค
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ วังปู่พญานาคว่าซั่นไปทางใด
ข้างนอก
เป็นวังครับ นี่ครับน้ำโขงเด้อ
ฝนจะตกดินแบบนี้
เดือนพฤศจิกายนนี่น้ำก็ยังบ่ลดลงปานใดเลยครับน้ำก็ยังเลิกอยู่พอสมควรนะครับ
น้ำไหล
น้ำก็ยังไหลอยู่ เบิ่ง ในวัด อันนั้นก็จะเป็นวัด ประเทศลาวเนี่ยอยู่ฝั่งลาวนะ
ถอดรองเท้านะ
ถอดบ่ ข้างในนี่ก็จะเป็น พระพุทธรูปทองคำครับพี่น้อง เคยคุยกับ อาจารย์ พระเราก็มาไหว้พระเฮือนนี่แหละ
มันให้เขา
เขาได้แล้วบ่เป็นหยังล่ะไปย่านพระบ่
บ่แม่น
<laughs> ไหว้พระขอพรกันครับ นี่ไง นี่ครับข้างใน โบสถ์นี่ก็จะเป็น พระพุทธรูปทองคำนะครับเพิ่นมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้องนะครับ ว่างๆถ้าไผ ผ่านมาทางนี้นะครับผม จากบึงกาฬนะครับ ผ่านไปเส้นหนองคายนะครับถ้าไปเที่ยวก็อย่าลืมแวะวัดอาฮงศิลาวาสนะครับ แต่ก็ ผมก็อยากตีแน่น้อยนะครับเพราะว่า ยูเทิร์นนี่ไกลคัก <laughs> นะครับก็บ่เป็นหยังครับ ว่าแค่ ใจเฮาศรัทธานะครับเฮาก็มากราบไหว้เพิ่นได้นะครับ ไปเฮาเถาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้โขดหินนะครับ ข้างล่างนะครับ
ไปเสี่ยงเซียมซีปะ
ไปเสี่ยงนะครับ ขอให้ เรื่องร้ายๆนะครับผม ได้ผ่านไปนะครับ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ บ่ว่าสิเป็นผมหรือว่าพี่น้องที่เบิ่งอยู่ทางบ้านนะครับผม กะ บ่ลืมหยังตัวเฒ่า
ไม่ได้เอาอะไรมาจะลืมอะไร ไป
ฐานี้เว้ย ไปรู้ได้ดิ ถือให้หน่อย นี่พาภรรยามาเที่ยว ลูกบ่ได้มาลูกไปโรงเรียน มีหม่องหนึงเด้ถ่ายรูปหม่องนั้น
จุดถ่ายรูป ไปเบิ่งบ่
ไป โอ้สภาพยังบ่ตัดผมครับมากอะ อยู่ไหนมันจะมีเกาะกลางน้ำนำ นะ
เออสวยเนาะ
บ่าวบึงกาฬครับ ครับ
ว่าอยู่ดอก
<laughs>
เขาเยอะเอาของคุณอยู่เด้
นะครับเข้าไปเบิ่งเด้อ
นี่เราเข้าไปติดตามอยู่บ่าวบึงกาฬ
ครับเข้าไปติดตามเด้อ
แล้วก็ว่าอยู่คุ้นๆแท้
<laughs> ไปเขาเข้าไปเบิ่ง ไอ้ อันนี้ก็เจ้าเอื้อนหินหยัง หิน บ่รู้แหละไปเข้าไปพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งซะก่อนนะครับ ไหว้พระเรียบร้อยแล้วก็ อย่าลืมนะครับผ่านมาทางบึงกาฬนะครับที่เขาหนองคายนั่นแหละ เส้นนี่แหละนะครับผมมันจะอยู่ขวามือนะครับวัด
โอ้รถทัวร์มาเต็มอยู่คัน
เขามาไหว้สักการะ บูชาไอ้ หลวงพ่อเพิ่นได้นะครับผม
วิหารหลวงพ่อสุโขทัย อันนี้
อันนี้ห้ามรถเข้า
เอาให้คนพ่อด้วย
อย่างที่เขาไปเสี่ยงเซียมซีบ่
ใช่
ศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้องนะครับมาพี่น้องก็ถือเลขถือเบอร์กันหลายคนแล้ว ที่มาไหว้ วัดอาฮงครับอยู่จังหวัดบึงกาฬเฮาล่ะ
ตรงพระพุทธรูปทองคำนะมาบนก็ได้เด้ มาบนนะพระเจ้าก็ได้หลายคน
มาบ่นก็ได้แม่นบ่
ขอพร มาบน
มี FC นำบางอย่างนี่ก็จะว่าเคยเข้าไปติดตามผมอยู่ว่าซั่น แต่ว่าผม บ่ได้เฮ็ดเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวปานใดนะครับ ผมอยู่ไต้หวันเนาะเฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องงาน นะครับมักไหว้พระมา กราบไหว้บูชาเพิ่นนะครับ
โอ้มาดูช่วยกันสิเท่า
เสียง CMC เบอร์อะไรนี่
เด็กอะไรเนี่ย ฮึ
19แล้ววะนี่แม่นละแม่นแม่น
ใช่ไหม
พี่น้องว่าเลขหยังเนี่ยให้เบิ่งชัดดู19แล้วครับ
เมียน
แม่นแล้ว พลิกเบิ่งดู มีฮอดเลขบาดนี่
อืม
19แหละนี่ๆแม่นแม่นแล้วนี่เพิ่นเขียนนี่19นี่ น่ะ นี่19นี่เพิ่นเขียนใช่ไหมนี่ไปเบิ่ง ตายแล้วเพิ่นสิให้บ่น้อพร
ใช่ไหม
อันนี้เป็นพุทธรูปพุทธจารย์โตนะครับผม นี่แหละ เงียบสงบครับวัดเพิ่น พี่น้อง เป็นยังไงเท่า
มาดูใบที่19
เพิ่นให้เลยบ่
ก็ให้ตัว เห็นบ่นะเต็มขยะหมด
โอ้มีแต่ดีนี่มีแต่เรื่องดีๆนี่เห็นบ่
ใบที่19มีความสุข สิ้นทุกข์ร้อน ท่านสุนทรจริงจังดังว่าขาน จะปราดทุกข์สุขใจให้เบิกบาน อยู่ทุกทิวาราตรีไม่มีเลือน จะหวังลาภอาบสมอารมณ์ปองทั้งคู่ครองดี กะไรใครจะเหมือน ลาภหรือคู่ สูแน่ไม่แฉเชือน ใน3 เดือนนี้ไซไม่คลาดคา แม้เป็นความก็ชนะเขา ความของเราจะเป็นต่อในข้อหา ถามหาญาติลูกหนี้หนีพักตา ขอทายว่าคงประสบพบยินดี จะสู่ถิ่นฐานใดไม่ตกอับ คนจะนับหน้าพร้อมน้อมศักดิ์ศรี ยิ่งแก่ตัวยิ่งเพิ่มเสริมความดี จบใบนี้ว่าประเสริฐเลิศนักเอยว่าซั่น
อืม ดีดีดี
โอ้คือดีแท้วะ
สาธุสาธุ
สาธุ
ไป
ไป เธอไม่เสี่ยงเหรอ
ไม่ฉันไม่ชอบเสี่ยง <laughs> ผมเป็นคนบ่มักเสี่ยงดวงครับ ย่านผิดหวังอะนะครับเดี๋ยวเขาพาเบิ่งหินนะครับผม เขาเอิ้นหยังสวนหินอาฮงว่าซั่นอยู่ทางนี้นะครับออก นี่ล่ะเขาไปไหว้พระพุทธรูปทองคำแล้วก็
ออกมาชมสวนหินต่อ
ย่าง เลี้ยวขวามานี่นะครับ
ไม่ใช่
ฮะ อิหยัง ทางขวาเขาออกมาเขาก็เลี้ยวขวาเข้ามาแต่เขามาจากหม่องจอดรถเขาก็เลี้ยวซ้าย เอาจากซ้ายจากขวาแล้วบัด
มาดูสวนหิน มาเบิ่งดูมีหยังจะได้อะไรสวนหิน
เดี๋ยวใช้เกือบก่อน ใจเย็น ห้วนเลยนี่ โอ้ตาย มันห้องน้ำบ่ฮึ
มี
ทางใด เข้าห้องน้ำก่อนปะ เนี่ยพี่น้องเขาก็เข้าไปเบิ่งหินกันครับ เป็นสถานที่ที่เงียบสงบพอสมควรนะครับและก็ บ่วุ่นวายนะครับผมมาพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับผม ผมก็บ่รู้เป็นหยังคือกันคือ มาบึงกาฬเทื่อใดเนี่ยคือต้องมาวัดเนี่ยนะครับ ว่ามันก็ มีต้นไม้ใหญ่ อันนี้ยางนาหรือเปล่าเนี่ย แม่นแล้วต้นยางบ้านเฮานะครับพี่น้อง จะมีหิน โอ้ตาย้านแท้ หมายกล้อก็มี <laughs> พี่น้องมันเห็น เป็นหินที่เกิดขึ้น เองนะครับตามธรรมชาตินะครับโดยที่เฮาบ่ได้ แต่งเติมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มี พระหลวงปู่ทวดนะครับผม ดูเดี๋ยว ท่านย่างมาทางนี้ นะครับแล้วก็มีคำ มีพระศิวลี เรียกว่าเข้าไปเป็นถ้ำอุปคุตนะครับพระอุปคุต ถ้ำคุดว่าท่าน ก็จะมีแมวตัวหนึ่งนอนห้องอยู่นี่ เฮ้ย นะ อย่างลูก อย่าสวบขาเด้ ไปขับไปไหวได้เนี่ยอยู่ในนี่
แมว เข้าไปสิฉันขี้เกียจถอดรองเท้า
เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่น้องเด้อ คืออันนี้คือ เพิ่นสร้างขึ้นเองนะครับนี่ ก็จะมีหินแต่เป็นหินก้อนนี่นะครับ นี่แหละก้อนนี้ที่เห็นอยู่นี่ คือทั้งหมดนี่คือเพิ่นสร้างขึ้นเองผมมาอยู่ตอนเพิ่นสร้างนะครับเคยมาอยู่นะครับ มันเป็นถ้ำพระอุปคุตว่าซั่น คือเอิ้นถ้ำอุปคุต นี่เป็นหิน นะครับ ประมาณนี้เลยพี่น้อง ไหวยังหน่อยดู อันนี้ก็จะเปลี่ยนเอียง พญานาค เดี๋ยวนะ พญานาคแท้ เข้าไปข้างในนี่ ชมธรรมชาติชมหิน ที่มันเกิดขึ้นเองนะครับ เป็นหินภูหินอย่างนี้แหละนะครับ เนี่ย มันเกิดขึ้นเอง เหมาะสำหรับ ผู้ที่อยากมาพักผ่อน แล้วก็ต้องการความเงียบสงบ ชมวิวทิวทัศน์นะครับ เมื่อกี้นี่เห็นก็เจ้ามาประมาณคันรถหนึ่งนี่แหละ เนี่ย รถทัวร์ เดี๋ยวออกไปเบิ่งกัน เจ้าไปถ่ายรูปกับ ไปได้บ่เท่าแม่นบ่
ไม่เลี้ยวซ้าย
ข้างในนี่ก็มีอีกนะ สักการะพระธาตุเจดีย์ ศรีอาหง บ่แม่นนี่บ่ ปาด
ต้นอิหยัง
ต้นตีนเป็ดตัวนี้
บ้ามากระเบาอ่ะ มากระเบาอ่ะ แม่นบ่
โอ้นี่ครับพี่น้องไผฮู้จักนี่คอมเมนต์มาบอกกันแน่นี่
ต้นหยัง
หมากอีหยัง Google นะเฒ่า Google นะ
ที่เป็นเหม็นๆนะ
ปาด คือเคยเห็นอยู่ไสนี่ บ่มีผู้ใดให้ถามเนาะถ่ายบ่รู้ถ่ายรูปบ่รู้ เป็นต้นสาระว่าซั่นพี่น้องนี่นะครับพี่น้องเคยเห็นบ่นะครับ ปาดหน่วยบักใหญ่เลยพุ่นนะ ต้นสาระว่าซั่น
นี่แหละ ต้นที่พระพุทธเจ้าเกิดอยู่ใต้ต้นสาระ
บ่แม่นต้นโพ แม่นต้นโพ
ไผว่าพระพุทธเจ้าเกิดใต้ต้นโพ้
โอ ครับพี่น้อง
พระพุทธเจ้าประสูติใต้ต้นสาระ
นี่แหละคือ เป็นต้นที่พระพุทธเจ้าประสูตินะครับนี่ต้นสาระนี่ เพิ่นประสูติใต้ต้นนี้เลยนะครับ นี่โอ้บอกมาแล้วขนลุก
ถ่ายรูปมาเลย ใต้ต้นสาระ
ต้นสาระมีจักต้นนี่สองอันนั้นก็แม่นบ่
เอออันนั้นยังบ่เป็นหมากเป็นดอก
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อย่างมา ส้มกันได้ครับ ย่างมาส้มได้ หนึ่งสองสาม มีสองต้น ต้นหนึ่งหมากต้นหนึ่งบ่หมาก
ยุงกัดมือ
บาปบาปบาป
เป่าเป่า
ข้างใด สิไปไหว้ได้บ่นี่ หลายคนมาอาจสิ มาบ่ถึงเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยว ขออนุญาตเด้อครับ บ่เคยมาจักเทื่อ นี่หม้องนี่ เพิ่นให้ขึ้นไปไหว้หรือบ่ให้ขึ้นบ่รู้แต่ว่าผมมาแล้ว <laughs> มานี่สิเห็นวิวเบิดเลยบ่หรือจั่งใด ห้ามปีน ห้ามปีน โอ้ ไหว้เพิ่นก่อน เดือนเพ็ญยังบ่มาอยู่เมียผม อยู่ทางเทิงนี่ครับอยู่ข้างหน้าเลยครับพี่น้อง อยู่หน้าวัดเพิ่นเลยนี่ มองทางเข้านั่นแหละนะครับ โอ้ เป็นพระธาตุ ลงไปก่อนบัดนี้ นี่หดกาห้องอย่างนี้แต่ย่านไหล เงียบมาก รู้ว่าเพิ่นให้เข้ามาบ่แต่ว่าผมลวงเข้ามาแล้ว <laughs> จะเป็นกุฏิเพิ่นละมั้ง ในเนี่ย บ่ผิดหวังแล้วครับมามื้อนี้ได้ไหว้พระ มันก็จะมีอีกวัดหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับก็เลยไปทางบ้านแพงทางนครพนมไปพุ่น วัดท่าไข่นะครับวัดเนี่ยจะมีเรือโบราณขนาดใหญ่ อยู่นะครับ พี่น้องสามารถไปเที่ยวได้นะครับ ครับส่วนมุมนี้ก็จะเป็น ไอ้ เขาเอิ้นหยัง จุดถ่ายรูปนะครับทุกคนนะครับเราสามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ ลงไปได้นะครับแต่ระมัดระวังหน่อยเพราะว่า ช่วงนี้ ผม
ระมัดระวัง
ระมัดระวัง แน่หน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันยังบ่ลงนะครับ
น้ำหนองวน
บ่จำเป็นก็มีเด็กน้อยเด็กเล็กก็อย่าเอา เด็กๆลงไปเล่นข้างล่างนะครับมันอันตรายนะครับ พูดครับทุกคนสุด ลูกหูลูกตานะครับ เสียงยัง จุดชมวิวนะครับ เอาแพนกล้องมาทางซ้ายก็สิเห็นเบิดนะครับ วิว นะครับ กะโดนๆมาเทื่อนึงครับพี่น้องมาไหว้พระนะครับมา เขาเอิ้นหยังนะครับมาสงบสติอารมณ์นะครับอยู่วัด นะครับหลังจากที่ลุยงานมาก็บ่ได้หลายปีหรอกไปปีเดียวนะครับกลับมาก็ มาพักผ่อนนะครับผม มาไหว้พระนะครับ หนาเละแท้
ได้แล้ว
อันนั้นก็จะเป็นกุฏิเป็นโบสถ์นะครับที่มีพุทธรูปทองคำอยู่นะครับผมนี่ก็จะเป็นสะดือแม่น้ำโขงสุดเขตแดนสยามนะครับติดกับ ประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวนะครับผม
บุญบั้งไฟเหรอ จุดบั้งไฟ
แม่นเพิ่นซ้อมบั้งไฟละมั้งนะครับ
เหรอ
ไป
มีมัน
สำหรับท่านใดที่ผ่านมาทางนี้นะครับก็แวะมา ไหว้พระได้นะครับผมสงบนะครับ บ่มีหยังกวนใจนะครับ โอ้ เดี๋ยวๆ นะครับ พุ้นน่ะ เพิ่นมาแต่ไสนี่ รู้สึกว่าจะมาแต่ภาคใต้หรือเปล่านี่ มาไกลเด้นี่ รถทัวร์หนึ่งนะครับ ไป อ่ะ ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องนะครับ ไว้พ้อกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ ถ้ามีสิ่งใดที่บ่ถูกใจนะครับ ก็ให้คอมเมนต์มาใต้คลิป แล้วก็ขออภัยไว้ใน ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอานำไปกลับไปปรับปรุงนะครับผม คลิปนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ